สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สาขาสี่แยกสีไซมูลนั่นเองนะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นนะคะ Mu-X 2.2 Elegant ใหม่ล่าสุดกับสีดำนะคะ ดำเงางามคมเข้มมาก ๆ เลยนะคะ กับ 2.2 Elegant นานๆทีจะมีเข้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ วันนี้ก็เลยไม่พลาดจะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะคันนี้ราคาค่าตัวของเขานะคะ เดิมๆเลยอยู่ที่ 1,429,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามนะคะ สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์หัวล่างตัวลงนี้ได้เลยค่ะ 0953388994 ID Line PWEMI 1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ เซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย เมื่อกดติดตามให้ปีใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับรถคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ คันนี้ค่ะ Mu-X 2.2 Elegant ใหม่ล่าสุดนะคะ กับสีดำนะคะ ดำเงางามคมเข้มมากค่ะ นานๆทีนะในช่วงนี้จะมีเข้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น 2.2 ใหม่ล่าสุดค่ะ ราคาค่าตัวของเขาที่ 1,429,000 บาทค่ะ เน้นย้ำราคาเฉพาะตัวรถนะคะ อยู่ที่ 1,429,000 บาท ยังไม่รวมส่วนลดต่างๆ นั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทักหาปีใหม่ได้เลยนะคะดำเงางามคมเข้มมาก ๆ เลยนะ ก่อนอื่นเรามารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้นะในส่วนของด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Bi LED นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันนั่นเองค่ะ ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ ในส่วนของ Super Daylight นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่างกันเลยทีเดียว เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของนะคะไฟโปรเจคเตอร์ค่ะทำหน้าที่เป็นไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันด้วยนั่นเอง ถัดมาขยับมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะตัวนี้นะคะ เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ ช่องระบายอากาศ Air Curtain ด้านข้างนะตัวนี้เป็น ลดแรงต้านทานนะคะ เวลารถวิ่งอยู่นะคะลดแรงต้านทานช่วยรถของเราวิ่งได้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวมองภาพรวมด้านหน้าของเขานิดนึงก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะโลโก้อีซูซุโครเมียมดีไซน์ที่มีขนาดเล็กลงเพิ่มความหรูหราพรีเมียมมากไปอีกนะ กับ อีซูซุมิวเอ็กซ์ Elegant ของเรา Elegant ถือว่าเป็นเกรดที่เป็นแบบกลางๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นก็เป็น Active นะ Elegant ถัดมานะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Ultimate แล้วก็ท็อปสุดก็จะเป็น RS นั่นเองนะสำหรับราคาประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันออปชันของเขาก็ไม่น้อยหน้าเนาะ โอเคมาดู detail รายละเอียด ต่อนะคะ ในส่วนของตัวรถเนาะตัวนี้นะคะก็จะดีไซน์เป็นชิ้นงานที่เป็นสีเทานะคะ มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ด้านบนจะเป็นส่วนโค้งงอ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเส้นตัดมาแบบนี้ ยังคงเอกลักษณ์นะคะเขี้ยวสองชั้นที่มีขนาดเล็กนิดนึงนะคะ แต่จะโดดเด่นในเรื่องของช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานกับในเรื่องของกระจังหน้าเขี้ยวสองชั้นแบบนี้กันได้อย่างลงตัวมากๆ ช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น สังเกตนะคะ ทุกคนจะเห็นเป็นจุดใช่ไหม เป็นจุดนะคะ จุดจุดนะคะ ด้านหน้าจะมีอยู่ 4 จุดนะคะ ก็เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 แล้วก็ด้านหลัง 4 นั่นเอง มีเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้ ดีไซน์ในส่วนของกันชนหน้าเส้นสายลวดลาย ดูเส้นสายของเขาดูคมขึ้นนะคะ สีดำหล่อมากนะคะ ท่านใดที่กำลังเล็งสีนี้อยู่กำลังศึกษาข้อมูลหาข้อมูลอยู่แนะนำรุ่นนี้เลยคันนี้เลยนะคะ มาดูกันก่อนเนาะสีดำสวยไหมคันนี้เลยนะคะ สวยมาก สำหรับล้อของเขาจะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ก้านด้วยกัน ดีไซน์มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะเป็นก้านถี่ๆแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าก้านฟันหนูอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ ลักษณะการมองของแต่ละคนแต่ถ้าสังเกตเลยมันจะมีอยู่ 6 ก้านด้วยกันนะคะ แล้วดูยาง Bridgestone ค่ะซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองค่ะ ช่วงล่างนะคะ คอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะคะ ช่วงล่างจะเป็นแบบ five link suspension ขยายฐานล้อกว้างช่วงล้อยาวนะคะ ช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนนะ คอยสปริงอิสระปีกนกนะคะ ทั้ง4ล้อเลยนะ มือจับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ขอบหน้าต่างจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราไปอีก กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำที่เป็นดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อย ด้านบนหลังคาก็จะมีราวจับหลังคามาให้ด้วยนะคะ สามารถใส่ rack หลังคาอะไรเพิ่มเติมได้เนาะ มาดูด้านท้ายนิดนึง ด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังไฟท้ายดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับคาดเอว เพิ่มความหรูหราไปอีกนะคะทุกคน เป็นหลอด LED ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ Smart Tailgate ด้วย เมื่อกี้ได้ยินเซ็นเซอร์ไหมคะ เมื่อเรานะคะทำการล็อกรถอยู่นะ ถือกุญแจติดตัวแบบนี้นะคะ ก็เดินเข้าหาตัวรถปุ๊บ เซ็นเซอร์จับสัญญาณได้นะคะ แล้วก็ถอดเดินหลังประมาณนี้นะคะ ประตูหลังก็จะเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปนะคะ เอาของวางเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เซ็นเซอร์จะจับสัญญาณเมื่อเราเดินออกนะคะ ก็ สักพักก็จะ ปิดแบบนี้นั่นเอง ใช้งานง่ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังเห็นไหมจะมีเซ็นเซอร์1 2 3 4 5 6ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะคะแล้วก็อีก2จุดจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ smart tailgate นั่นเองนะคะสามารถเปิดปิด ได้หลายอย่างนะคะเปิดที่ตัวรถก็ได้หรือว่าจะใช้กุญแจนะคะหรือเดินมาปุ๊บเซ็นเซอร์ไม่จับนะคะเอามือสัมผัสตรงนี้ปุ๊บนะคะก็เปิดได้เหมือนกันนะ หรือว่าปิด ประมาณนี้นะคะ ลงมาปุ๊บเห็นโดดเด่นเลยในส่วนของโลโก้ Isuzu Chromium ที่มีขนาดเล็กลงเพิ่มความหรูหราไปอีกนะคะ บั้นท้ายก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะคะ สวยงามมากภาพรวมแล้วนะคะสีดำเงางามคมเข้มลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่นะคะตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ Elegant กุญแจนะคะ Isuzu Genius Entry จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะกดล็อก กดปลดล็อกหรือกดเปิดฝาท้ายกระบะตรงนี้ได้นะคะ ในเรื่องของการวิธีใช้ก็กดจากกุญแจได้หรือว่าเพียงแค่พกกุญแจติดตัวยืนด้านประตูคนขับประมาณ80องศา ประมาณนี้หรือประมาณนี้แหละนะคะก็กดตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้คือล็อก อันนี้คือปลดล็อกนะคะเปิดมาด้านในสำหรับรุ่นนี้นะคะเบาะของเขาจะคุมสีเป็นสี two-tone ค่ะหรือสีเบจนั่นเองนะคะขออนุญาตเปิด ถุงพลาสติกคลุมนิดนึงนะคะให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านได้ดูกันนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะเป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนั่นเองเนาะ กระจายความร้อนได้ดีนะคะ ดีไซน์นะคะเป็นสีเบจนะตรงนี้จะมีลักษณะเป็นจุดๆๆนะคะเส้นสายลวดลายใหม่นะปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วย ปรับเบาะเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะก็ปรับหลังปรับหน้าขยับหน้าขยับหลังขึ้นลงพักเข่า ขึ้นลงประมาณนี้นะคะ แผงประตูนะคะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เป็นสีเบจนะคะเดินด้ายด้วยด้ายสีครีมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี ครีมที่เป็นสีแบบเงาๆนิดนึงนะคะแล้วก็ชิ้นงานที่เป็นสีดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามือจับตกแต่งด้วยสีโครเมียมค่ะเพิ่มความหรูหราปุ่มควบคุมต่างๆก็ตกแต่งด้วยดำเงาหมดแล้วนะคะให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นสังเกตสีตรงนี้จะเป็นสี piano black นะคะก็เมื่อรถของเราเป็นสีดำก็ถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆดูหรูหราอลูอลามากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ก็ Elegant เนาะก็จะให้อารมณ์ความหรูหราพรีเมียมภูมิฐานนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนั่งบนตัวรถนิดนึงนะคะตัวนี้ในส่วนของคอนโซลนะคะก็จะหุ้มหนัง soft touch มาให้หมดแล้วให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นจะมีการเดินด้ายที่เป็นด้ายสีเทานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ Elegant นะคะถุงลมนิรภัยเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวาเป็น cruise control นั่นเองนะคะ ขออนุญาต นี่เป็น push start นะคะกด push start ตรงนี้ได้เลยกุญแจต้องอยู่ในตัวรถกดปุ๊บนะคะ language ใช่ โอเคเลือกภาษาแล้วหน้าจอ touch screen ขนาด 9 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย Air Auto นะคะเปิดปุ๊บแบบนี้เลยนะคะแยกอิสระซ้ายขวา อันนี้ก็ 19 19 ถ้าต้องการปรับด้านซ้ายอุณหภูมิ 1 ด้านขวาอุณหภูมิ 1 ก็ให้กดตรงนี้นะคะอันนี้ก็ หนาวเนาะเราหนาวจังเลยเราก็เพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะคะถ้าร้อนก็ลดลงประมาณนี้ด้านนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะคะส่วนด้านนี้ก็จะคงเดิมแต่ถ้าต้องการให้อุณหภูมิเท่ากันก็กดตรงนี้นะคะก็จะเท่ากันนั่นเองเนาะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะถ้าต้องการปิดก็กดปิดการเปิดก็กดเปิดแบบนี้ ง่ายๆนะคะ เขาจะดีไซน์เหมือนลักษณะของเปียโนค่ะเป็นอารมณ์ของการกดลงกดลงกดลงให้อารมณ์ความหรูหราเนาะเกียร์ออโต้นะคะ8 speed นะสำหรับคันนี้นะคะหัวเกียร์ตกแต่งด้วยดำเงา piano black บอกตำแหน่งเกียร์ได้ชัดเจนนะคะ รอบๆเกียร์นะคะตกแต่งด้วยดำเงาให้อารมณ์ความหรูหรามีการตกแต่งชิ้นงานด้านข้างเกียร์นะคะด้านซ้ายด้านขวาเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะคะหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะ8 speed เทอร์โบไฟฟ้านะคะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่163แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่400นิวตันเมตรทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีเร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นในส่วนของเกียร์นะคะสามารถปรับได้เป็น2โหมดนะคะ 2 in 1 อันนี้คือออโต้ถ้าต้องการปรับเป็น manual สามารถผลักเข้าหาตัว ปุ๊บแบบนี้ได้เลยนะคะสามารถทดเกียร์ขึ้นทดเกียร์ลงได้นะคะ ก็จะมีตำแหน่งเกียร์บอกตรงนี้นะคะหรือว่า ตัวนี้ไม่มี paddle shift ลืมไปคอยดู ถ้า paddle shift จะมีในตัว Ultimate หรือว่า RS นั่นเองนะคะตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเกียร์ทดเกียร์นะคะขับเป็นโหมดสปอร์ตนะคะให้อารมณ์ของความแบบ ใช้ในการเร่งแซงนะคะขึ้นดอยขึ้นเขานั่นเองเนาะ ถ้ามองภาพรวมประมาณนี้นะคะสังเกตตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์แต่เขาตัดช่องเก็บของไปนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นแบบหุ้มหนังตัวนี้ก็จะได้เป็นสีเบจมาด้วยนะคะก็ให้เพิ่มอารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นก็รับกับ ช่องตรงนี้นะคะ แผงประตูแล้วก็เข้ากับเบาะให้ลมความหรูหราและดูภูมิฐาน feel แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูระบบต่างๆกันนิดนึงนะคะ ที่อยู่รอบๆเกียร์มีอะไรบ้างนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเซนเซอร์ เป็นปุ่มปิดนะคะ จุดอับสัญญาณหรือ blind spot นะคะ ถ้าไม่ปิดก็ปล่อยใช้งานไปนะคะนี่เป็นปิดระบบ Engine Start Stop System เป็นปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่กดปิดระบบนี้ทำงานให้ เวลาเราขับรถไปติดไฟแดงอย่างเขาติดกันเนี่ยด้านหน้าโชว์รูมแบบนั้นนะเห็นไหม ปิดปุ๊บนะคะ ถ้าเราไม่กดปุ่มตัวนี้ค่ะ รถจะดับนะคะ ปล่อยเท้าออกจาก แป้นเบรกนิดนึงนะคะรถจะกลับมาติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ คือถ้าชอบก็ใช้ไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้แต่ปิดตรงนี้นะคะทุกคน ในส่วนของตัวนี้เขามีไว้เพื่ออะไรเขามีไว้เพื่อตัดกำลังเครื่องยนต์ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะลาดชันที่ประมาณ 45 องศาขับที่ 20 25 กดตัวนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ลดภาระการใช้เบรกประมาณนี้นะคะก็ระบบจะทำการควบคุมการทรงตัวขณะลงเขาให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว ด้านซ้ายควบคุมด้านขวาเป็น cruise control มาต่อที่หน้าจอ MID ค่ะ หน้าจอ MID ขนาด 8 นิ้วนะคะทำงานลิงก์กันกับในส่วนของหน้าจอ เครื่องเล่นมีเดียนะคะ ปิดประตูนิดนึงปิดปุ๊บนะคะ แบตเตอรี่ต่ำนะเมื่อเราเลื่อนนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเขาจะแจ้งเตือนบอกว่า FM 104.50 เพราะว่าเราเล่น FM 104.50 อยู่ แต่ถ้าเราเล่นบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราเล่น ต่อบลูทูธอยู่ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราเล่นบลูทูธแล้วก็เพลงอะไรโน่นนี่นั่นเขาก็แจ้งเตือนผ่านหน้าจอ MID ตรงนี้ด้วย แต่ต้องเปิดหน้าจอมาที่หน้านี้ก่อนนะคะ เป็นไงสวยไหมสวยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านนี้อันนี้เป็นปุ่มปิดระบบ Smart Tailgate นะคะ บางทีเซ็นเซอร์มันจับสัญญาณไวเนาะเดินไปปุ๊บประตูลูกจะเปิดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถปิดตรงนี้ได้ในเรื่องของการเปิดปิดประตูด้านหลังเมื่อจับสัญญาณได้ว่ามีอะไรที่ไปอยู่ใกล้เซ็นเซอร์นะคะสามารถปิดตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นเปิดปิดฝาท้ายนะคะอันนี้เป็นปุ่ม regeneration หรือ regen เครื่องยนต์ค่ะ มีในตัวยูโร 5 มานะคะ เป็นปุ่มลดกัน เขาเรียกว่าเป็นปุ่ม regen เครื่องยนต์จะได้กดก็ต่อเมื่อมีสัญลักษณ์ไฟโชว์บนแผง หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้เราทำการกดโดยจอดบนพื้นที่โล่งนะคะ ไม่ใกล้วัตถุติดไฟอย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษนะคะ ก็ ให้ทำการกดแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ10หรือ15นาทีเนาะเมื่อทำการ regen เรียบร้อยแล้วสัญลักษณ์บนหน้าจอก็จะทำการหายไปเนาะประมาณนี้แต่ปกติถ้าไฟไม่เตือนเราก็ไม่ต้องกดนะแต่เท่าที่จำหน่ายไปก็ยังไม่มีลูกค้าท่านใดที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ regen เครื่องยนต์ในยูโร 5 นะคะ ก็โดยปกติเขาจะทำการ regen โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นปุ่มเปิดแอร์หลังนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงปิดดับเครื่องก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน ไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะห้องโดยสารตอนหลังเปิดประตูเข้ามานะคะก็ด้านหลังตรงนี้ไม่มีที่เสียบชาร์จแบตแบบ เป็นปลั๊กไฟแล้วนะคะแต่จะมีช่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือที่เป็น Type C มาให้นะคะชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมนะคะ <coughs> เบาะด้านหลังนะคะปรับพับง่ายนะคะก็ดึงตัวนี้ลงมา ก็จะเด้งแบบนี้เราก็ขึ้นไปนั่งบนห้องโดยสารตอนหลังได้เลยเดี๋ยวถ้าเอาลงก็เอาตัวนี้ลงก่อนนะคะแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สามารถปรับเอนได้แต่ไม่สามารถเลื่อนได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็จะเป็น นั่นเอาลงนะคะเอานี้ขึ้น ก็จะปรับเอนตรงนี้นะคะปรับเอนปรับระดับประมาณนี้ได้ เอนมากเอนน้อยนะคะ สามารถปรับได้แยกนะคะ60 40แล้วก็ตรงกลางก็จะมีในเรื่องของที่พักแขนได้เนาะขออนุญาตไม่แกะละกันประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ Mu-X 2.2 Elegant ใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่หมดเลยนะคันนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่163แรงม้าค่ะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่400นิวตันเมตรนะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะเร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะในส่วนของตรงนี้เอาไปดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานิดนึงนี่ไงนะคะ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับ 2.2 คันนี้นะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะเขาก็ยังคงมีการจัดวางให้เยื้องหลังเท้าหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างสำหรับ Mu-X คันนี้นะคะ 2.2 Elegant สีดำนะคะ หล่อมากๆเลยดำเงางามคมเข้มลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox สอบถามปีใหม่ตามลิงก์อยู่ล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะสู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะพูดคุยโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดถ้าหาเซลล์ปีใหม่ได้เลยค่ะยินดีบริการสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สามารถรับชมคลิปจนจบนะคะยังไงอย่าลืมค่ะฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบาย